ตั้งใจในสิ่งที่อยากทำมากๆเขาบอกว่าไม่เอาผมแล้วนะอุปสรรคเยอะแยะอะไรเป็นคนที่พูดไม่คิดเอาเหมือนตัวเราเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยเราก็รู้สึกแย่ด้วยแบบ sensitive เรื่องคำพูดมากกว่าใช่เต็มที่กับทุกสถานการณ์ครับชอบการแสดงครับอยากเป็นพระเอก
อ่า แล้ว <laughs>
เราจะแบบทำมันได้ไหมแต่ว่าเข้ากับคนยากมากๆก็เป็นเด็กเรียนคนนึงเด็กติ่มๆคนนึงก็ถูๆไถๆจนมันได้ครับ ผมชื่ออลันพิชิต หมายเลข TST 08 ครับ อายุ 20 ปีครับ
หมาหรือแมวครับ
หมาครับ
ภูเขาหรือทะเลครับ
ทะเลครับ
แม่เรียกเราว่าอะไร
ชิด
สีที่ชอบ
แดงครับ
introvert หรือ extrovert
introvert ครับ
ดูหนังหรือฟังเพลง
ดูหนังครับ
แนวหนังที่ชอบ
โรแมนติกครับ
เยอะหรือน้อย
เยอะ
กลางวันหรือกลางคืน
ก <laughs> ลางคืนครับ
ร้อนหรือหนาว
หนาวครับ เยอะสำหรับผมคือพอเราผมทำอะไรแบบผมชอบทำแบบให้มันแบบล้นอะแบบพอเราผมเล่นกับเพื่อนก็จะเล่นล้นแบบรั่วๆหลุดๆไปเลยผมแบบรู้สึกว่าแบบเราเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเล่นไม่สุดอะเหมือนเราแบบ joy ไม่สุดอะเล่นเกมอะแล้วเราเล่นกับเพื่อนเงี้ยเราเล่นแบบ เอ้ยเพื่อนอย่างเงี้ยมันดูไม่
เออ
joy อะมันดูเหนื่อยๆผมชอบแบบสุดก็คือสุดเลย
โอ้
เราฟังดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกับเพื่อนหรือว่าออกไปข้างนอกก็คือ joy สุด ชอบดูหนังแบบแนวรักอะไรอย่างเงี้ยอินครับ <laughs> อยากเป็นพระเอก
ครับ <laughs> ยังเป็นพระเอก
ความสุขสำหรับผม ก็ ไม่เคยคิดว่าแบบเอ้ยเราอยากแบบเป็นคนที่แบบมีฐานะหรืออะไรเราแค่รู้สึกว่าทำวันนี้ให้มันดีแล้วแบบสิ่งแบบเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ๆก็ทำให้มันมีความสุขทั้งหมดในชีวิตเลยครับงานใหญ่ๆหรืองานเล็กๆผมก็ทำเต็มที่ได้เต็มที่ทุกสถานการณ์ครับ
อ่า โอเค
เอาจริงนิยามความสุขไม่ได้เลยผมแค่รู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมทำหรือแบบ อะไรที่มันคือการสร้างรอยยิ้มอะผมมีความสุขหมดเลยนะ
อืม
ทุกอย่างเลยจริงๆ ก็เหมือนเรา เหมือนตัวเราเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยแล้วเราไปเจอกับคนอีกนิสัยหนึ่งเราอาจจะไม่ค่อยชอบแบบพูดจาแบบว่า ไม่ค่อยแบบให้เกียรติเราเท่าไหร่ประมาณนี้แบบการกระทำด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแย่ด้วยแบบแต่ส่วนมากรัน sensitive เรื่องคำพูดมากกว่า ไม่ค่อยกังวลถามว่าถ้ากังวลว่าคือกังวลถึงอนาคตตัวเองที่สุดแต่เรื่องอื่นไม่เคยกังวลเลยรันอ่ะเป็นคนชอบอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ลองทำมาเยอะทำงานกับที่บ้านหรือว่าออกมาทำเองหรือแบบได้มาทำงานตรงนี้เต้นหรือร้องก็รู้สึกว่าตัวเราเต็มที่นะแต่รู้สึกว่าเรายังมองไม่เห็นว่าแบบเราจะแบบทำมันได้ไหมแต่ว่า ก็เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำครับ
วิธีการแก้ปัญหาของเราคือเราทำทุกอย่างให้เต็มที่
ใช่ต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ไม่ว่าเราจะแบบรู้สึกว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคอ่ะ มันจะแบบระหว่างทางมันจะรู้สึกยังไงรันจะไม่ค่อยสนใจจะรู้สึกสนใจแค่ว่าเราต้องทำอย่างเดียว จะ fail จะอะไรอย่างน้อยเราได้ enjoy กับมันไปแล้วครับ สำหรับอลันข้อเสีย เยอะเลยอลันเป็นคนที่พูดไม่คิดแล้วก็เป็นคนที่ แบบว่าบางทีก็รู้สึกว่าพอเราสนิทกับใครแล้วอะลืมที่จะนึกถึงความรู้สึกของเขาเราจะสนิทเกินไปเราจะพูดจาโดยที่แบบเราไม่ได้คิดมากกว่าแล้วก็ รู้สึกว่า อลันเป็นคนที่ เข้ากับคนยาก มากๆเพราะว่าด้วยนิสัยหลายๆอย่างแบบว่าแต่รันไม่ได้มีอีโก้แต่แค่แบบรู้สึกว่าทุกคนแบบคนที่คุยกับรันต้องรู้จักรันจริงๆเพราะว่าถ้าแบบไม่รู้จักก็รันก็จะแบบว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยที่จะแบบตามใครมากกว่าแบบตามแบบเอ้ยเราต้องแบบรู้จักเขาอย่างเงี้ย feel นั้นครับ
ครับแล้วรันจะแก้ไขปัญหาที่แบบว่าแก้ไขข้อเสียของตัวเองที่รันบอกยังไง
รันคงต้องเป็นคนที่เข้าหาคนอื่นบ้างเข้าหาแบบมากๆด้วยเพราะบางทีรันเป็นคนแบบ ขี้รำคาญหรือแบบน่าเบื่อในหลายๆอย่างโดยอันนี้คือตัวรันนะไม่ได้หมายถึงคนคนอื่นรอบข้างอะไรเงี้ยก็ต้องขจัดความรู้สึกตรงนั้นออกไปแล้วก็เปิดใจให้มันกว้างกว่าเดิมครับแบบตั้งแต่กลับมาทำตรงนี้ได้กลับมาลองเต้นได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยหรือแบบเพื่อนๆในค่ายก็รู้สึกว่าต้องเปิดใจครับเพราะว่าเราทำงานกันแบบเป็นกลุ่มอะเราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราก็ต้องเปิดใจคุยกับเพื่อนๆครับ เหตุการณ์มันยาวมากเลยพี่มีเวลาให้ฟังผมไหมล่ะ
อะ <laughs> ลองเล่ามาคร่าวๆให้ฟังสิ
โอเคครับก็คือตอนนั้นรันเรียนอยู่ประมาณมัธยมประมาณม.2 ได้ครับไม่คิดเลยว่าตัวเองจะแบบมาทางแนวเต้นแนวร้องอะไรได้เลยครับก็รู้สึกว่าแบบ ก็เป็นเด็กเรียนคนนึงเด็กติ่มๆคนนึงก็แต่ว่ามีโอกาสก็คือพี่ชายแท้ๆเลยเป็นนักเต้นแบบ To be number one แล้วก็ได้มีโอกาสจากแบบครูท่านหนึ่งเขาแบบเอ้ยเราเป็นน้องของคนนี้ก็เลยแบบลองเปิดโอกาสให้เราเข้าไปเต้นดูแต่ว่าอุปสรรคเยอะแยะตั้งแต่
อืม
ครั้งแรกที่เต้นเลยครับก็
อ่า
ครั้งแรกก็คือไม่ได้เขาคัดตัวออกแบบเอ้ยไม่ได้นะคนนี้คือไม่ได้ก็รู้สึกเฟลตอนนั้นคือเด็กขจัดความรู้สึกตัวเองไม่ได้ก็ แบบ ก็ระบายกับพี่กับนู่นกับนี่แล้วก็แต่รันไม่ยอมแพ้ครับแบบถึงเขาบอกว่าไม่เอาผมแล้วนะแต่ว่าผมแบบก็ซ้อมอยู่บ้านจนแบบขอโอกาสเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็แบบถูๆได้ไถจนมันได้ครับไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่ว่าถูๆได้ไถจนเขาให้โอกาสครับ การร้องนี่น่าจะหลังสุดเลยเพราะอะไรเป็นคนที่เขินเสียงตัวเองถ้าปกติแบบเราร้องก็จะร้องอยู่บ้านร้องแบบคาราโอเกะจากที่บ้านแต่แบบพอไปข้างนอกเนี้ยพอเจอเพื่อนเจอแบบคนข้างนอกแบบเราไม่กล้าร้องเนี้ยผมก็เริ่มจากการที่แบบเราแบบแบบลองร้องให้แบบคนนี้ฟังคนนู้นฟังแล้วแบบว่า
อืม
<laughs> ไม่รู้นะรันร้องเพราะไม่เพราะแต่ทุกคนต้องบอกว่าแต่ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยรันร้องเพราะว่ะมันทำให้เราแบบมั่นใจแต่เราไม่รู้ร้องเพราะไม่เพราะนะแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนมันคงอวยแหละ <laughs> แต่ผมว่าเอาจริงมันบอกผมเพราะผมก็เพราะจริงแล้วผมก็แบบมั่นใจก็ร้องมาโดยตลอดเลยครับได้มีโอกาสไปร้องใน The Zone Music ของที่จันทร์เป็นแบบโรงเรียนสอนร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงตอนนั้นแล้วก็เหมือนเขาอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็เหมือนแบบติดท็อป3ของที่นั่นเลยที่แบบเป็นเด็กนักเรียนร้องเพลงเขาเลยได้มีโอกาสแบบได้ขึ้นไปร้องเวทีที่โรงเรียนหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้าจริงๆผมมองไม่ออกเลยแต่แค่รู้สึกว่า เรามีต้นแบบเรามองพ่อแม่เป็นต้นแบบผมมองแบบนั้นมาโดยตลอดว่าเขาแบบสามารถเลี้ยงดูเราได้มาถึงทุกวันเนี่ยแต่ว่าถ้าถามถึงตัวเราเองว่าอยากเป็นศิลปินไหมอยากเป็นมันคืออาชีพที่อลันใฝ่ฝันอยู่แล้วแต่เราจะไปถึงจุดนั้นไหมเราไม่อยากแบบว่าแบบบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้แต่ถ้าบอกถึงความฝันจริงก็อยากเป็นศิลปินครับ ถ้าทำเป็นประจำเลยก็ เล่นเกมครับฟังเพลงแล้วก็ ดูหนังแล้วก็แบบจอยกับเพื่อนจอยกับเพื่อนนี่คือ ก็แบบ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ส่วนมากก็ จอยในเรื่องที่มีสาระมากกว่าครับ ถ้าถามจริงชอบการแสดงครับเป็นนักแสดงด้วยแต่ว่ายังไม่เคยเข้าทางนั้นจริงๆจังๆครับ
แต่อยากลองทำ
ใช่อยากลองครับ
ใช่ไหม
อลันคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าความไฟท์ของอลันเนี่ยแบบว่าความแบบสู้ของอลันความเป็นนักสู้ของอลันเนี่ยมันจะพาให้อลันแบบว่าไปถึงแบบจุดที่อลันอยากเป็นให้ได้ไม่ได้เรามาตรงนี้ไม่ได้แข่งขันกับใครแต่ว่ามันคือเกมมันคือรายการอะเราก็ต้องสู้กันอยู่แล้วอลันเต็มที่อยู่แล้ว Survival แน่นอนผมเป็นนักล่า
ใช่ ใช่เราเป็นนักล่านะครับ
อลันรู้สึกว่าอลันเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่เห็นตัวเองยิ้มอ่ะมันรู้สึกว่า เรามีความสุขที่สุดเพราะว่าตัวผมเองแบบไม่ค่อยแบบเป็นคนแบบ ไม่ค่อยยิ้มอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเราชอบแบบหน้านิ่งแล้วทุกคนไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ไม่ค่อยอยากเข้าหาก็เลยรู้สึกว่า พอเรายิ้มอ่ะทุกคนมันอยากคุยกับเราทุกคนมันอยากเล่นกับเรารู้สึกว่า ถ้าทำไปได้ก็อยากแบบเป็นคนที่ร่าเริงสดใสไปเลยครับ เชียร์อลันด้วยนะครับแล้วก็โหวตให้อลันด้วยแล้วก็ อยากบอกเพื่อนๆว่าเรามารายการเนี่ยเราแข่งกันก็จริงถึงเราจะจบจากรายการนี้ไปก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิมเรายังแบบว่า แบบสามารถ จอยกันได้สามารถแบบว่าแลกเปลี่ยนความรู้ที่ตัวเองมีกันเรื่องเต้นเรื่องร้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากติด ขอฝากถึงทุกคนที่ตามความฝันอยู่นะครับก็ อยากให้ทุกคนสู้ๆอย่าท้อ ตั้งใจในสิ่งที่อยากทำมากๆแบบว่าเราตั้งใจเราทำไปเลยทำไปไม่ว่าแบบเราแบบ จะทำกี่ครั้งเป็น10เป็น20ครั้งสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับ
ทุกครั้งที่เห็นตัวเองยิ้มอ่ะ มันรู้สึกว่า เรามีความสุขที่สุดอยากให้ทุกคนสู้ๆตั้งใจในสิ่งที่อยากทำมากๆจะทำกี่ครั้งเป็น10เป็น20ครั้งสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราแน่นอนครับ